ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ก็มีหลายคนที่บ่นกับตนเองว่าทำไมทำไมวันนี้เจอแต่เรื่องแย่ๆทำไมทำไมต้องเจออะไรแต่เรื่องแย่ๆทั้งนั้นเลยนะทำไมล่ะทำไมโยมไม่คิดว่ามันอาจจะเป็นแค่วันเดียวที่แย่ก็ได้ นะ มันไม่ใช่ทุกวันที่แย่ในชีวิตนี่ ทุกชีวิตเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเจอสิ่งที่แย่ทุกๆวันเสมอไปนะ ทุกชีวิตเนี่ยยังมีเรื่องที่ยังมีอะไรที่ดีๆอยู่เยอะแยะมากมาย มองไปข้างถนนมองไปข้างหน้าทางโล่งๆมองไปข้างถนนมีต้นไม้มีภูเขามีหลายสิ่งหลายอย่าง ทุกชีวิตไม่ได้จะเจอเรื่องที่แย่เสมอไป ยังมีอีกห้วงเวลาหลายๆห้วงเวลาที่เราจะได้เจออะไรดีๆในชีวิต จงพาตนเองไปหาสิ่งที่ดีในชีวิตอะไรบ้างล่ะใจก่อนเลยพาใจไปหาสิ่งที่ดีในชีวิตนะด้วยการทำสมาธิให้มีก่อนพอมีแล้วเนี่ยตั้งหลักใจได้แล้วเนี่ยนะเราก็ค่อยดำเนินชีวิตไปต่อนะ หมื่นทางเส้นทางของปัญหาทั้งหลายโอ้โหหมื่นเส้นทางที่มันเป็นทางตันเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย มันยังมีหนึ่งเส้นทางที่เป็นทางออกให้เราโยมคิดไว้อย่างนี้นะ ตรงไหนมองไปตรงไหนเจอแต่ทางตันมันต้องมีสักเส้นที่เป็นทางออกทางออกนั้นมันอาจจะตรงออกง่ายๆก็ได้ หรือทางออกนั้น มันอาจจะต้องคดเคี้ยวหน่อยจะต้องกระโดดหน่อยนะหรือจะต้องอ้อมหน่อยแต่มันก็คือทางออกให้กับเรา ทางออกในชีวิตอย่างแรกตั้งหลักใจไว้ก่อน มีหลักใจแล้วมองบวกเลย มองบวกในชีวิตว่าแหมมันไม่ได้แย่ไปทั้งชีวิตหรอกมันยังมีอะไรดีๆมองบวกแล้วดำเนินต่อไปด้วยความเข้าใจด้วยการยอมรับ ความเป็นจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะบอกตัวเราให้กำลังใจตัวเราแต่อย่าทำร้ายตัวเรา อย่าตัดกำลังใจตัวเรา อย่า ตัดกำลังใจคำพูดคนอื่นที่เขาให้กำลังใจด้วยเช่นกันนะถ้าคนอื่นเขาให้เส้นทางดีๆเนี่ยจงรับฟังนะไม่ใช่คิดว่าไม่ได้ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกฟังและพิจารณาดีๆก่อนตั้งหลักใจดีๆก่อน มันจะมีอะไรดีเกิดขึ้นในชีวิตเสมอ ไม่ใช่ทุกวันที่แย่ต้องมีสักวันที่ดีทุกชีวิตไม่ใช่จะแย่เสมอไปถ้าเรามีกำลังใจการันตีสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร